มาไหมครับ มึงเกิดขึ้นวะ แลน
สิไปใส่กว่า
เก็บหัวจ้าบอกเลขโมกกับถือเว้ย
ไปเก็บบักหอย ไป เป็นน้ำ คุดยักษ์นี่แหละครับคุดยักษ์นี่ละ
เว้ย เลขมันออก30มึงออกบอก56เป็นอย่างนี้อะไร ฟาดกับหัว
<laughs> บอก 24ตัว จุดเทพจุดถูกมาได้24ตัว
เจ้ โอ้เงินไหล
<laughs>
24หนักหนักอยู่เด้
เออ
มันคือมันคนละอัน
อืม
คือเคยบอกคลิปนี้อยู่ว่าคลิปตอนที่ช่องอันอีกช่องหนึ่งนะบอกว่า ให้ FC ทุกคนไปซื้อเลขเก่าเด้อเป็นยังคือจะย่ำเลขเก่าเพราะว่าฝันเห็นกลับบ้านเก่า
เออ อืมครับบ้านเก่า
กลับบ้านเพื่อนเก่านะญาติพี่น้องเก่าเนี่ยก็เลยบอกว่าต้องซื้อเลขเก่า
อืม
ก็ย้ำอยู่ได้ว่าเลขเก่าตัวที่ผ่านมาวันที่ 1เด้อ
เออ อืม ขอบักหอยหน่อยเด้อ
เนี่ย
<laughs>
ย้ำอยู่เด้ ตัวเก่าที่ออกวันที่1 5เนี่ยบอก แต่ว่าน่าจะมี
ไป
FC ถืออยู่เด้
นั่นละ มันเป็นสิละผลของการบอกเลขว่าถือ นะ
ก็เลยบอกเลยบ่ถึงมากไว้
ยัง เลยแล้วกันโอ้ยเนาะ บอกเลขว่าถือว่าไปฮอด โรงเรียนบัดที่นี่โอ้วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้ ผมผิดตัวครับ
น้ำ อ่อนอยู่
เออ โอ้บักพริกไหมพาดพริกกบนี่ตัวโอ้แต่กินกับสมปลาน้อยดีเนาะ สมปลาน้อยอะ
เอาเสื้อออกกัน เอาต้นเดียวเว้ย เสื้อหรอ
พุ่นไปอีกย่างไปอีกเห็นเขาเจ้ามาเจ็บ แถวนี้ละ บักหอยเชอรี่ครับ
หัวน้อยหัวใหญ่ลุง
ว่าเอาหน่วยไงตัว
โอ้ย เอาดีๆได้บอกเลขบ่ถึงเนี่ย อยู่ลงเทน่าเด้
<laughs> นี่ละผลของคนบอกเรียกว่าถือกอะ
เออหมด
ลงแม่ล่ะ
ฮะ
ลงงุ้มหาตัวน้ำตีนกันแท่นตัว
บ่แล้ว
เฮ้ย
บ่แล้ว
เอา บ่แล้ว
ลุง
มาแม่กูอยาก
ก็เบิ่งข่อยใส่ชุดดู
เนี่ย
ลุงไหนลุงน่ะ ข่อยจะเก็บประบงให้ท่าน
โอ้มึงสิให้ลุงลง
โอ้ยก็ลุงเลยเนาะเบิ่ง มึงข่อยใส่ชุดข่อยจะไปตลาดได้
เออสิไปตลาดเออนี่ยอดนี่งามเลยล่ะพี่ฝน เก็บ เออผัดกินแซ่บตัวนี้ผักบุ้งไหม
เนี่ยหัวเนี่ยเอาไป เอามา
โอ้ยของเก่งแท้
เอายันบ่ได้เงียน ยันบ่ได้เงียนก็เลยห้องดังๆ
ว่าผักบุ้งหลายมาเลยอ่ะ นี่
เนี่ยการบอกเลขบ่ถึกนะมึงต้องได้เก็บกินยาอยู่ห้วยหน้านี่แหละ
เดี๋ยว
หอยปัง ผักบุ้งนี่แซ่บ
<laughs> ได้หน่วยหนึ่งแล้วเห็นวะ
ผักบุ้งนี่ถามแซ่บเป็นลุงอ่ะ
ผัดเว้ยผักบุ้งนี่มันแซ่บกว่าผักบุ้งพุ่นแล้ว มันแซ่บกว่า
โอ้ยแซ่บกว่ายังบอกหัวอยู่หรอก
บ่แม่นแซ่บกว่าผักบุ้งกันนั่นอยู่
เนี่ย เอาแล้วเมื่อไหร่มึงต้มมาม่า
เออเปลี่ยนผัวเฮานี่เก็บเอาผักบุ้งว่าเอาละบักหอยอ่ะ นี่
เมื่อไหร่อันต้มมาม่ามาเก็บแล้ว เก็บบ่
เก็บงานผักบุ้ง เอาถือไว้ พี่น้องครับมาหาบักหอยไปมาเจียงกันลงได้ประเทศนี้
เก็บผักบุ้งก่อน
พี่นางนี่เพิ่นอ้างว่าขวางใส่สุดแบบนี้
เออ
โอ้ยยักษ์ เห็นมันไว้นี่คุณบักหอย
เดี๋ยวเอาผักบุ้งใส่ถุงก่อน
แม่นวะ
โอ้ยลุงขี่ตัวกันเว้ย มาคีบขี่ควายเว้ย
ฮะ <laughs> เดี๋ยว เอ๊ะเขาเจ้าหาน้ำเลยนะ หาน้ำตีนแท้น่ะมั้ง
จ้ะ เก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้งสวย อันนี้เด้
เอ๊ะนั่น อันนี้มัน เอา
หอยยังบ่เก็บได้เลย
เชียบเอาเชียบเอา
โอ้บักตาเลยเนี่ยเนาะ หอยไก่หอยเนี่ยโอ้ยนี่หน่อยพูด
เอ้ยนี่มันเน่าถ้ามันหันลอยน้ำมันเน่า
บักน้อยอยู่เท่านั้นก็เน่ากันตัวไหน เน่าเท่าไหร่
เจ็บเอาผักบุ้งดีกว่าวะ เดี๋ยวมือไหนจะมาบ่หอย พี่น้องครับที่แรกว่าสิให้ น้องฝนเพิ่นลงหา มันบ่ลงแล้วมันหวันใส่สุดกางเกงยีนป่ะนะ
มันลงแล้วเปื้อนหมดละ
เออเอาบ่ลงกะบ่ลง บ่ลงกะมันก็ต้องกินละ
นี่
เออนั่นล่ะ นั่นเห็นว่าไข่มัน นั่นไข่
นี่วะ
เออบ่มันไข่แมงดามันไข่บ่หอยเชอรี่
โอ้ นี่ว่าไข่แมงดาเลย ต้องเก็บผักบุ้ง
เอา ไปหาเจ็บผักบุ้งดีกว่า พี่น้องครับมาหาบักหอยหาเจ็บผักบุ้งมาที่นี่ ว่ากันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแห้สุขุยคนกับความเจ็บยาสไดความไข่ยาสมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน
สาธุ
ผักบุ้ง ต้องไปทางพุ่น นั่นพุ่นยอดเต็มยิน แล้วบายบายยักษ์ โอ้ เฮ็ดจังไหนเขาบ่ลงกูกับบ่ลงกันเด้
โอ้ย
นางฝนมันบ่ลงอ่ะ ธรรมดาพี่น้อง กับว่าสิลงอยู่ดอก แต่บ่ลงดอกไปแล้ว